อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ
พี่พี่นวลดูเต็มเลยเนาะ จ้ะ โอ้ยมันขึ้นเต็มเลย
ออกลูกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ อือหือ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดที่จังหวัดเลยนะคะ บ้านของพี่นวลนะคะ ก็ไม่ใช่สวนอะโวคาโดนะคะ แต่ว่าเป็นต้นอะโวคาโดที่ทิ้งเมล็ดไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ดูแลใส่อะไรเลยนะคะ ยกเว้นว่ารดน้ำบ้างนะคะ <laughs> พี่นวลบอกรดน้ำบ้างนะคะ อายุหกปีแล้วนะคะ ไม่เคยออกลูกเลยนะคะ ปีที่ห้าก็มีดอกแต่ก็ไม่ติดลูกนะคะ ปีนี้เป็นปีที่หกปรากฏว่านะคะ พอได้ใช้ V-Planta เข้าไปนะคะ ก็เป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ ลูกดกเต็มต้นเลยออกทุกช่อทุกกิ่งเลยนะคะ อ่า นี่ก็คือหน้าตาพี่นวลนะคะ เจ้าของต้นอะโวคาโดของเราวันนี้นะคะ มาเยี่ยมถึงบ้านเลย สุดยอดไหมคะพี่นวลฉีดกี่ครั้งคะ
หกครั้งค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
หกครั้ง หกครั้ง อ่า หก หกครั้งนี่ห่างกันกี่วันคะ
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ทานอะโวคาโดเลยเนาะปีนี้เนาะพี่นวล
ใช่ค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นวล ค่ะ สวัสดีค่ะ